สวัสดีครับกลับพบอีกแล้วครับกับคลิปนี้เราชวนฝรั่งกินขนมไทย เรามีขนมไทยนะฮะนี่เราซื้อมาจากเซเว่นนะฮะ
Oh,
นี่โชว์นี่มีอะไรบ้าง
I wanna try this one first because it looks.
อย่าเป็นเหมือนก้อนหินเลย
Chinese biscuit
ใช่ที่เป็นกิน <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ฝรั่งว่าวลาดเดี๋ยวเขามาลองกินดู แล้วก็ดูว่าเขาจะให้กี่คะแนน
Finger Stone นะครับ
สิบคะแนน มาดูกัน Ten point
How many point?
Mmm. This is this one ten point.
ten point
This one ten point.
ten point
Point or ten point.
ว้าวอันนี้หอนี้นะครับ นี่
And next, next.
ten point สิบคะแนน อ่า อันนี้เป็นเป็นอะไรอะ What
Ooh, this smells strong.
เป็น อ่า gummy นะครับ
What is this?
เป็นเยล เยลลี่เยลลี่
Vitamin, vitamin gummy.
Gummy อ๋อ โอเค
Gummy วิตามิน
อ่ะ ลองดู ให้วลาชิมดู
You guys gonna get me fat.
How many point?
Seven point five.
ใช่ไหม
Seven point five.
อ่า อ่า next
Next,
what it is?
gummy collagen.
Gummy collagen อ่ะ มาดูกัน
The strawberry flavor.
Yeah.
เอ็ม เค
Mm. This one eight. It's not bad.
อ่า
Not bad. Eight, eight.
เอา
How many?
This one nine.
Nine. โอ
Nine.
้ มา
It's good.
Next.
อันสุดท้ายเป็น
เหรียญทองนะครับ
ช็อกโกแลตเหรียญทอง มาดูกัน
โอลิมปิกเกมนะตอนนี้
ไม่รู้ ฟัดอ่า
This one, this one I tried before, but not in Thailand.
อ่า อ่าโอเค you is
Mm.
ไม่ฉีกให้เลยให้ใส่เองอ่าฉีกเป็นหรือเปล่า
ได้เอ่อช็อกโกแลต
จะเหมือนบ้านเขาไหมบ้านเรา ใช่มา
อืม
Nine point five.
ว้าวโอ้แสดงว่าทุกอย่างนะฮะ ให้เป็น
ดีหมดเลย
ดีหมดเลย
This one,
อันนี้ดีสุด
the champion.
แชมเปี้ยนว้าว อันนี้นะครับดีสุดเป็นขนมก้อนหินจาก
ใช่
จากไทยนะครับ จากไทยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เย้ บ๊ายบาย